ซงคังพิจารณารับบทนำซีรีส์ Four Hands จ่อคัมแบ็กหลังปลดประจำการ Four Hands ซึ่งเป็นคำศัพท์เทคนิคในการเล่นเปียโนที่หมายถึงการเล่นเปียโนสองคน ซีรีส์เรื่องนี้จะเล่าถึงเรื่องราวของมิตรภาพ ความรัก การแข่งขันและการเติบโตของคนหนุ่มสาว ที่ได้พบกันในโรงเรียนมัธยมปลายศิลปะ ไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ โดยซงคังได้รับการพิจารณาให้รับบทเป็น อัจฉริยะด้านเปียโน ที่มีเสน่ห์ทั้งความละเอียดอ่อนและความเฉียบคม บอกเลยว่าบทบาทนี้ต้องเหมาะกับเขามากๆแน่นอน เรียกได้ว่างานจ่อคิวรอทันทีหลังปลดประจำการเลยนะคะ ซงคังมีกำหนดปลดประจำการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ และการพิจารณารับบทในซีรีส์ Four Hands ก็ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้น ที่จะได้เห็นเขากลับมามีผลงานการแสดงอีกครั้ง ตอนนี้ซีรีส์ยังอยู่ในช่วงเตรียมการผลิต และคัดเลือกนักแสดง ส่วนกำหนดการออนแอร์ต้องรออัปเดตอย่างเป็นทางการอีกที ใครที่คิดถึงฝีมือการแสดงของซงคัง เตรียมตัวรอกันได้เลย นี่อาจเป็นบทบาทใหม่ที่ท้าทายและน่าสนใจมากๆสำหรับเขาเลยทีเดียว